สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม12หางออนไลน์นะ บังเอิญว่าในกิลด์นะครับผมชวนลงบอสกันแต่ว่า เป็นการลงบอสที่ มากๆนะคืออะไร คือจะไม่ใช้คือในตัวเนี่ย จะถอดของออกหมดเลยนะครับก็คือจะเหลือแต่ ใช้แค่อาวุธไม้เวลแรกอะ โนวิดอะใช้แค่โนวิดฟิตอะ
แล้วมาอีกนะ
นะฮะแล้วก็ทุกคนที่ลงครับก็จะเป็นเหมือนกันหมดก็นี่ให้ดูว่า เห็นไหมของเราถอดหมดแล้วแล้วก็ใส่ โอ้โหเดินช้าแบบ ชิบหายเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ เดินไปหาทุกคนนะฮะ ครับถอดแล้วตอนนี้ทุกคนถอดหมดแล้วทั้งกิวเลยฮะ เศร้าใจจริงๆเลย
ฟรอกฟี่
ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้มีบอสแอนเชียน ไปกันดีกว่าครับ โอเคครับนี่จะเป็นการลงแอนเชียนบัคครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าลงกันแบบทั้งกิวแบบคือถอดชุดออกแม่งหมดเลย ดูว่าไหววะนะ มันก็คงต้องไหวละมั้ง ถ้า status มันจะไม่พอขนาดนั้นน่ะ โอเคครับผมวันนี้มี3 4 5 6 7 8 คน เนาะ มีหัวกิวรู้สึกจะเป็นหัวกิวมาลงมา walk away นะครับผมมีพี่บู๊บนะมีโจมีใครวะ จำชื่อไม่ได้กันวะเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยหรือกันหรือนบลืมช่างมันครับ จำไม่ได้ละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำเซอร์ไพรส์ให้ เด็กๆเขาดูกันนะผม รู้จัก Trail Runner ป่ะ ที่หนึ่งคือเส้นชัยอ่ะ โอ้โหจบแล้วทีนี้ จับคนช้าครับเดินเข้าเลย <laughs>
ซัมมอนโฟล
ไปไป <laughs> มีคนตายจ้า โอ้โห damage โอ้ย โอ้ย โอเคครับ ไปไปไป อือ ไปครับรัวรัว รัว นี่แน่ ตอนนี้ผมรีกลับมาสายรีซิตแล้วนะก็ อาจจะไม่มีพายุนะครับ แต่เราก็ ไอ้เหี้ยมึงจะหมุนไปไหนเนี่ยแอนเชียน แอนเชียน ชื่อฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที มีคนบอกให้สีดาครับ I'm sorry สีดานะจ๊ะหนูน้อย ความคิดไม่ตรงกับใจสักที แต่หากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม ตอนจบอยาก เห็น ภูเขาไฟ เขาไฟลิง เดี๋ยวเหมือนตอนกิวเก่าครับตอนจบลิงแม่ง ภูเขาไฟ แต่ไม่น่าเจอแล้วแหละ โอเคครับเหลือ 4,000 นะ ชิวๆโอ้ยล้มพอดี ขอปิดด้วย มังกร ทะยานฟ้าเย้ เย้ โอ้โหไม่มีภูเขาไฟนะ โอวัลตินภูเขาไฟ ก็จบแล้วการลงแอนเชียนคือชิวๆอ่ะ ไม่ครนามือครับผม จับคนช้าหนึ่งนาย <laughs> ดีจี แต่ทำไม ต้อง จำ ไม่คิดจริงใจ
ว่าไง
ลงกันต่อไหม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงกันยาวๆนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะเอา ไบสันมาลงบ้างครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรา ซื้ออาวุธไม้มาก่อนนะฮะ ตัวเปล่าครับเราจะไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ไอเทมใดๆฮะ ซับก็จะไม่ใช้นะ เห็นป่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้ นะครับ นี่ โอเคโอ้โห ไบสันนี่พอเอา อะไรออกหมดนี่แบบ ยังอะ สัตว์จอมหื่นอะ โอเควันนี้เราเอาไบสันมาลงอีกตาหนึ่ง ใบ <laughs> นุ่งเตี่ยวเตี่ยวตัวเดียว เฮ้ยฟิล์มคุง ถอดแก้ผ้า โอเคครับ
ข้ากระทิงข้าง
จับคนช้าหนึ่งนายเอ้ย โอ้ย เดินช้าตอนนี้ ตายแล้วอย่าเพิ่งเข้านะหนูหนู ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก ใบกูเดินช้า ไม่ โอ้ย
ไม่ต้องห่วงข้า
เหี้ย ไอชิบหาย นั่นไง
ได้แก้แค้นแล้ว ฝากด้วย
ไอ้มันฟื้นให้เหรอไอ้ปกติมันฟื้นให้ด้วยเหรอวะ จีจีครับ เอาเด็กๆฝากด้วย เมื่อกี้ใครเข้าวะ ฮะ ต่อมาซะดีๆ แล้วเรามาดู กิ้งก่ากันบ้างฮะ นี่ใครฮีโร่แบ็คเคสครับคาบุโตะ โอ้โห กิ้งก่านี่ถือว่าเดี่ยวพวกดันอะไรที่สบายมากเลยนะยิ่งเอฟเฟกต์อาวุธอะผมว่าสุดยอดเลย เดี๋ยวเราจับตาดูที่แพนด้าฟิล์มคุงครับฟิล์มคุง อินซีทะยานฟ้าครับ กิ้งก่าใช้ พลังสายฟ้าฮะอันนี้ใครเนี่ย แกมึงจะหนีไปไหนมึงฮิวเพื่อนไม่ใช่มึงเดินหนี เออ ลิงเอาลิงก็ตายฮะโอ้โหตายใกล้ๆกันเลย มหาอะไรวะ มหากิติคุณสิทธิพี่ครับ แล้วก็ไอ อิชนีหัวกิวมึงเดินเข้าคนแรกใช่ไหม ฮะคิมมี่ แล้วก็มีแมวครับผมโจนัสซีโร่แล้ว โอ้แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยไม่ ไอ้มังกรเทวอะแพนด้า แล้วไอ้14,000 14,000 14,000ดูดเข้าไป โอ้โห เริ่มเหม็นเปรี้ยวมากแอนเชียน ติดดูมครับแล้วก็พิษติดแป๊บเดียวเองอะ รู้สึกอันนี้มาเจอ พ่อบ้านใจกล้า อ้าวใครเอ็มหมด ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนอยู่ไหนบู๊บูมอยู่ไหน นี่ไง ต้ม จะตายแล้วใน3 2 1เรียบร้อยจ้า เท่แล้วฮะปิดฉากด้วยกิ้งก่า เสียใจอ่ะ ร้องไห้แป๊บฮือฮือฮือ ใครเข้าวะ พิมพ์ใช่ไหมเนี่ย
มาเลย
ฝัดแม่ง เนี่ยพวกคลิปบอสเนี่ยผมก็ลงไปเกือบทุกตัวแล้วนะเหลือแบบ ไอ้บอสอะไรนะ บอสโกลเด้น ไปเถอะ เนี่ยเขามันจะเหลือบอสอะไรนะบอส ไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางแล้วมันมีหอยหอยอะ จำชื่อไม่ได้บอสตอนนั้นหนึ่งแล้วบอสโกลเด้นยังไม่ได้ลงให้ดู หมกบักลงไปแล้วเนาะคลิปที่ประกอบเพลงอะ เหลือโกลเด้นเนเมซิส แล้วก็ไอตัวมันชื่ออะไรนะบอส น้ำน้ำอ่ะ เดี๋ยวจะลงครับ รอว่างๆก่อนช่วงนี้ ไม่ไหวงานเยอะเหลือเกิน ตอนนี้ใครเข้ากูตบเลยตาเนี้ย ใครเข้าใครเข้าใครเข้ากูตบอ่ะ ไปไป เฮ้ย ใครกวนตีน เดี๋ยว ถ้ามึงเข้ากันอีกรอบนะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มัน damage แดงใช่ไหม ถ้าไบสันใช้โล่ เฮ้ย เอาอีกแล้วนะ เกาะคุ้มกายตอนนี้จะรอดหรือไม่6 วิ รอดเว้ย <laughs> เฮ้ยรอดว่ะน้องเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า รอดครับตอนนี้เรารอด ไบสันจะได้อ้าปากลืมตา ใครมันปล่อย กระบองเพชร มา โอ้โห damage 10 9 10 ตอนนี้ไม่ได้แดกเว้ยไบสันทุกคนนะครับผมเวลาลงด่านนะถ้าเจอคนกวนตีนเข้าก่อนนะเปิดโล่เลย นะครับเปิดโล่ระยะไกลนะ เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อน แปลงร่าง ทุบแม่ง590ตามเฮด ไป วอลคลาย ไปครับไป นี่แน่ ชิวอ่ะตอนเนี้ยใครตายวะ อะ เดี๋ยวจะหอนโชว์ครับเดี๋ยวหอนโชว์ปิดเกม เอ๊ะมีคน overswing 500ปิดเกม ไปนี่ขอบคุณเกราะที่ช่วยชีวิต โอ้โหดูเขาทำกันได้ลงคอ ไอ้รอดกว่าตานี้ เอ้ยโอ้โหแย่งของหมดเลย รอดกว่าตานี้ เอาตายมาเว้ยตานี้
สู้เขานะ
ไปยังนี้ ก็ช่วงนี้นะครับผมอากาศก็หนาวหนาวนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ววันที่1พฤศจิกาใช่ไหม ก็คนทางเหนือทางอีสานนะผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมส่วนคน ภาคกลางภาคใต้นะครับผมก็ร้อนๆไปเดี๋ยวก็หนาวยังอะปีนี้นะ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ โอเค the last one ตานี้นะฮะ จะเป็นนุ้งกระต่าย เหลือกี่นาทีอะ9นาทีน่าจะได้ตาหนึ่งพอดีแหละ นะครับ อะไรวะจำแฟมไม่ได้ ไปไปไป เฮ้ย สี่ทุ่มครึ่งแล้ววันนี้ เดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่นลาเพสเหมือนเดิม กำลังติดเลย เกมโกดก็มีคนบอกว่าให้เปิดถุงอีกนะ ก็มึงยังให้กูเจ๊งไม่พอใช่ไหมฮะ เปิดถุงกิฟฟอนเนี่ย กิฟฟอนกูก็ไม่ได้กูได้แต่
เอง ปักษาสวรรค์
คัมภีร์กับยาแล้วก็แดกหญ้า ตอนนี้เอาดิใครมันจะจับคนช้าเอาดิ ตายกูวิ่ง วิ่งไม่ช้าเว้ย
ขอหน้าดีๆเถอะ
ใครมันย้ายสลับตำแหน่ง น่าจะต้องมีคนตาย ที่ไม่ใช่กูโอ้ย
มิกซ์ผสมเสร็จแล้วนะ
ฝุ่นเข้าตาเท่านั้นแหละ
เวลาสุดลับแล้ว
นั่นไง ศาสตร์
รับยาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ห้องมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ย เล่นอะไรเนี่ย ใครมันเข้าก่อนอีกแล้ววะ โอเคครับ เก็บโอ้ยเก็บ MP ก่อนลูกเก็บ MP ก่อน โอ้ย ศาสตร์จะตายแล้วเนี่ยไม่เอายาทองไม่เอายาทอง เออ อือหือ โอ้ย พวกมึงนี่ โอเคครับ ยาพิทรัส โอเคได้เวลาโปรยาเพิ่มครับ โอ้โหแล้วพอถอดของออกนี่แบบ MP นี่แบบสุดยอดโอเคได้ยาตัวใหญ่ครับ ยาตัวใหญ่ช่วยให้เรา สบาย นะฮะ เฮ้ยมีแกะตายว่าด้าก็ตายแล้วโสนาน่า โอเคครับยาเอ็มเรามาเพียบฮะตอนนี้ โอ้ย ลองยิงนี่มันเข้าไหม เดี๋ยวก่อน
เป็นหินไปแป๊บนะ
ไม่แข็งว่ะ โอ้ย เอ้ย โอ้ย อย่าซิริ
เวลาสุดลับแล้ว
เดี๋ยวปล่อยพิษก่อน นี่แน่ จะเก็บกันเปลืองนะยาเนี่ย แมวเอ้ยไปเก็บอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ได้ตายหรอก เฮียกูไปเก็บยาพิษตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขอ M หน่อยเออ M M P มา M โอ้ย โอ้ย โอเคครับ M มา M มาเออ นี่ครับ M ได้แล้ว เย็ดภูเขาไฟก็มาว่ะ เยี่ยมตอนนี้ สวยงามครับผมฉากจบ อยากได้ธนูขอโอ้โหช่องเต็มศาสตร์ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ
ระวังเข้านะคะ
challenge อะไรนะ แก้ผ้า เอาท่ารอด โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใจจ้า